มาแล้วภาพพรีเวดดิ้งพระเอกดังสวยหล่อไปถ่ายกันไกลถึงปารีส พรีเวดดิ้งในฝันวิวาห์แฟนเด็ก เข้าพิธีวิวาห์แบบเงียบๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ซุปตาร์ฮ่องกงอย่าง เคนเนธ มา หรือ หม่ากั๋วหมิงในวัย สี่สิบเก้า ปีกับแฟนสาว งานวิวาห์ของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ทะเลสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทย วิวาห์ดังกล่าวจัดขึ้นแบบเงียบๆ ชนิดที่ว่าไม่มีสื่อฮ่องกงมาทำข่าวเลย เห็นเพียงแต่ภาพในอินสตาแกรมของทั้งคู่เท่านั้น และด้วยความที่ทั้งคู่แต่งงานกันแบบส่วนตัว ทำให้ก่อนหน้านี้ไม่มีภาพถ่ายพรีเวดดิ้งปล่อยออกมาให้ได้เห็นเลย แต่หลังจากที่งานวิวาห์ผ่านไปแล้ว หม่ากั๋วหมิงได้ออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งหวานๆผ่าน ไอ จี ให้ได้เห็นกัน ซึ่งทั้งคู่ได้ไปถ่ายกันที่ปารีสฝรั่งเศสนั่นเอง ขอแสดงความยินดีกับความรักในครั้งนี้ของทั้งคู่ด้วยนะคะ